จะนอนอ่านนิยายนั่นเองคือว่าแบบ เรามานั่งตรงนี้ปุ๊บเราก็เหมือนแบบ มีแม่อยู่ข้างๆ อืม อุ๊ยได้ไปแล้วตื่นเต้นเดือนหน้าก็จะได้ไป กลับบ้านแล้วคิดถึง พอได้มาออกมาจาก จุดนั้นถือว่า มันเก่งไหมมันเก่งแต่ตัวเองอะคิดถึงบ้านมากๆตัวเองไม่เคยหาหาเงินอะไรแบบนี้ก็ทางด่วนก็แบบ หิวใจแม่ก็อย่ามายืนเสื้อผ้าแม่จะอยู่นี่เสื้อผ้าแม่แม่เอาไปไม่หมด ก็ เราก็จะมาแบบ เราก็เหมือนจะเหมือนแบบว่า อยู่กับแม่ตลอดเวลาพ่อก็ไม่พ่อก็ไม่เท่าไหร่แต่พ่อให้กำลังใจอยู่ตลอดนั่นเอง พ่อกับแม่ก็แม่ก็จะนอนตรงนี้ พี่จะนอนตรงนี้หมอนแม่ซื้อมา สองอันแม่จะส่งผ้าห่มให้อีก แล้วผ้าขนหนูแม่พี่คือเขาไม่ซักพี่ก็ตากให้มันแห้ง ฝนตก แล้ว อืม เดี๋ยวพี่ขออนุญาต มานั่งตรงนี้ก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้ว โอ้ไม่ใช่หกโมงครึ่ง ทุกคนตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้ว พี่ได้เอาผ้าไปอบแล้วเรียบร้อยเพราะเมื่อกี้ฝนตกพี่เลยต้องอบผ้า ทำให้มันรวดเร็วเพราะปกติพี่ก็อบผ้าอยู่แล้ว เครื่องปรุงอะไรแบบนี้นี่อันนี้พี่ก็ซื้อจากโมชิโมชิแพง ก็ราคาดีไหมก็ดี เจ็ด เจ็ดเก้ามั้ง ได้ประมาณ สามชิ้นพี่มาใส่น้ำตาลชูรสและรสดี เดี๋ยวพี่ก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จพี่น่าจะไปเอาพวกผ้าที่อบไว้นั่นเองก็มีแค่นี้วันหนึ่งของพี่ไป ไม่ไปคณะก็อยู่นี่ สุกแป๊บหนึ่ง ยังไม่เสร็จเลยคือ เอาตรงๆนะว่าช้ามากๆโอ้ใครบ้างแถวไหนฝนตกมากพญา ไม่ใช่พญาไทปทุมวันเออ จุฬาอยู่ใกล้ๆนี่ประมาณสองกิโล ไม่มีเน็ต เดี๋ยวพี่ไว้ไปจัด เก็บของจัดห้องอะไรก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนผ้าเสร็จเลยนะทุกคน พี่มาแล้ว พี่ไปเอาผ้า ผ้าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Q Press นั่นเองเป็นบาสมอนเอง สมอหอมอยู่หอมมากๆน้องจะเป็นออกกลิ่น Forest หรอ อันนี้กลิ่นหอมหอมและแบบ กลิ่นค่อนข้างที่จะหอม หอม หอมติดมือเราไหมก็ไม่ แต่พี่ขออนุญาตไป เอาผ้าไปใส่ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบเจ็ดแล้วก็คือเป็นเวลาแบบ ยังไงอ่ะ ทุกคน เวลาเปิดแอร์แล้วเพราะเราจะเปิดสองทุ่มหนึ่งทุ่มก็มี ลมเย็นๆอยู่แม่ก็บอกว่าสองทุ่มค่อยเปิด อยู่บ้านก็แบบนี้ใช่อยู่บ้านสองทุ่มสองทุ่มค่อยเปิดบางวันก็ประมาณ หกโมงทุ่มหนึ่งเปิดอะไรแบบนี้ พี่ก็จะใกล้ไปล้างหน้า วันนี้งด งดอะไรมาร์คโคนนะ เพราะมาร์คไปแล้วประมาณสามวันสองวันสามวัน สองวันใช่ วันก่อนเมื่อวาน พี่เลยจะพี่วายะไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้พี่ก็มาร์กหน้าอาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วรอลงสกรีนแคร์ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากๆ เป็นช่วงเย็นสำหรับพีนะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็คือเราได้อยู่กับความสงบ ได้อยู่คนเดียว แต่คิดถึงบ้านไหมที่สุด อืม ก็คิดถึงบ้านแหละ แต่ ทำไงได้เราได้มาเรียนที่นี่แล้ว อืม ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย